ครับเรามาอยู่ตรง สถานที่ตั้งเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดนะฮะอยู่ข้างนอกครับ แต่เนี่ยฮะพอเดินผ่านมาเจอเนี่ยครับ พระแก้วมรกตนะครับ พระแก้วมรกต ที่อยู่ที่ ดานังเวียดนามครับ นะครับ จัวลิงหนึ่ง
นั่นไงลิง
เป็นวัดลิงหนึ่งนะครับ
อ๋อเขาอ่านลิงหลึงเหรอ
ก็เป็น
ไม่อ่านลิง
มีนี่ครับ
ลิงอึ๋ง
เจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามนะครับ
อึ๋งใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันอีกที ครับ ก็เป็นสภาพวัดจีนแบบนี้ครับ นะครับมีป้ายนี้ครับจั่วลิงหนังครับ
อืม
จั่วนี่แปลว่าวัดนะครับ นี่ครับมาดูป้ายชื่อตรงนี้ครับจั่วลินหนัง ตรงจุดนี้ก็จะเห็นนะครับทะเลดานังนะครับ มาจุดนี้ก็จะเห็นนะครับ เจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามนะครับ อยู่ที่ดานังนี่นะครับ อันนี้อยู่บนเขานะครับ ถ้าลงเขาไปตรงนั้นก็จะเป็น ทะเลครับ อ๋อเนี่ยครับ เจ้าแม่กวนอิมยงองค์ที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามนะครับ สูงมากจริงครับใหญ่มาก นี่จากฐานขึ้นไปนะ จุดนี้ตอนเย็นคงสวยนะ น่าจะพระอาทิตย์ตกดินอะไรเงี้ย
อาจจะ
เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
เออเขาบอกว่ามาให้มาไหว้ขอ
ภายใน องค์เจ้าแม่กวนอิมครับ ก็ใครอยากจะมาขอพรอะไรก็มาที่นี่ได้นะครับ ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับผม